นะครับอืม นะครับต้องทำหน้าที่ในการช่วยเหลือตอนนี้ก็ไม่ต้องไปแซะทหารแล้วก็คืออย่าเป็นกำลังใจให้ทหาร นะครับแม่ทัพอะไรต่างๆก็ไม่ต้องไปแซะกันแล้ว ที่ผ่านมาโซเชียลก็ไปแซะเมื่อไหร่จะยิงกันทีวะ นะครับเมื่อไหร่ยิงเมื่อไหร่ยิงอะไรต่างๆนะครับเพราะนั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราต้องเป็นกำลังใจ แล้วก็พวกอินฟูทั้งหลายนะครับ นะครับที่จะไปสร้างความวุ่นวายที่ปราสาทอะไรเนี่ยไม่ต้องไปแล้ว พวกอินฟูที่จะไปทำคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ย นะทำคอนเทนต์เสร็จรับบริจาคเนี่ยอย่าไปฉกฉวยโอกาส นะฝากบรรดาอินฟูทั้งหลายอย่าไปฉก อย่าไปฉกฉวยโอกาส นะครับพอบ้านเมืองเกิดสงครามแม่งก็ไปทำคอนเทนต์แล้วก็เปิดรับบริจาคกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากอินฟูหยุดนะครับ นะพวกอินฟูทั้งหลายไม่ต้องไปนะครับเป็นภาระทหารก็ต้องมาระมัดระวังพวกคุณว่า จะไปโดนลูกระเบิดกระสุนปืนอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็ นะครับนะ นะครับนะก็ฝากอินฟูนอนอยู่บ้านนะครับ นะเล่น การทะเลาะกันสองตระกูลชินวัตรกับตระกูลหุนใช่หรือเปล่า เนี่ยเนี่ยท่านพันโทกฤษณานะครับ เดชาต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไรก่อนที่เขาจะยิงกัน นะผมก็ไม่ทราบนะครับท่านทราบท่านก็บอกมาเลยครับ นะท่านน่าจะเก่งนะเห็นมีเขียนไม่ยศพันโทนะ ท่านก็บอกมาเถอะมันเกิดมาจากอะไรครับ นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิดจาก สองตระกูลที่มันขัดผลประโยชน์กันหรือเปล่าตระกูลชินวัตรกับตระกูลเห็นไหมหุ่นไหมทั้งๆที่มันก็สนิทกัน อยู่ดีๆก็เป็นไงเกิดเป็นอะไร มีการยิงกันมาแย่งประสงค์ประสาทกันผ่านมาตั้งนานแล้ว นะส่วนตัวผมเท่าที่ติดตามข้อมูลข่าวสารเนี่ย เมื่อกี้ก็คุยกับเพื่อนที่เป็นทหารรุ่นน้องหลายคนเขาก็บอกว่า มันน่าจะเรื่องการเมืองภายในกัมพูชาในในประเทศเขมรเนี่ย นะฮุนเซนอาจจะดูแล้วคะแนนนิยมอาจจะตกต่ำแล้ว บริหารประเทศก็ไม่ไหวแล้วเอาลูกมาบริหาร นะครับกระแสไม่ดีปั่นกระแสรักชาติ เลยดีไหมนะเขาก็คิดกันอย่างนั้นฝ่ายการเมืองฝ่ายทหารก็คิดอย่างนั้น นะครับ นะฮะหลาน uncle ทำไมเงียบกิ๊บ นะครับหลาน uncle ตอนนี้ก็เงียบนะครับที่ผ่านมาเขาบอก uncle อยากได้อะไรบอกหลานนะครับนี่แหละฮะ มันทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันดูแปลกๆนะครับนะเป็นกรณีพิพาทระหว่าง นะอ่าอ่าเขาเรียกอะไร อืมเป็นกรณีพิพาทระหว่างอ่าสองตระกูลหรือเปล่า นะครับบางคนบอกเนี่ยเขมรมันยิงไทยก่อนนะครับใช่ใช่ตามรายงานข่าวก็แบบนั้น นะแต่มันก็ไม่ยอมรับผิดชอบหรอก มันก็บอกประเทศไทยนี่ไปลุกล้ำมัน นะไปยึดดินแดนไปกลั่นแกล้งไปรังแกมัน นะครับนะเราก็ว่ากันไปตอนนี้สถานการณ์ต่างๆนะครับเออเนี่ยบางคนก็บอกอินฟูหยุดรับบริจาคนะครับอย่าไปสร้างคอนเทนต์นะฮะ ทหารกำลังยิงอยู่ผมบอกว่าเดี๋ยวมันจะไปซื้ออาวุธอะไรต่างๆรับบริจาคอีกแล้ว นะครับนี่เขาบอกตอนนี้เจ็บแล้วหนึ่งนายอ๋อครับครับเราก็ค่อยดูนะครับ นะอ่านะครับจุกรู เวลาพูดพยายามพูดเป็นกลางเดี๋ยวจะถูกโยงชนวนด้วยความเคารพนะนพมาศ นะครับอะไรบ้างครับเป็นกลางครับนพมาศช่วยบอกนะครับพูดอย่างไรที่ไม่เป็นกลางเออนะครับช่วยบอกเลยกลางดวงใจใครครับ กลางดวงใจชินวัตรกลางดวงใจฮุนเซนกลางดวงใจประชาชนนะครับเอาเลยครับตอนนี้ไม่มีกลางแล้วครับ นะ นะครับนะครับว่ากันมานะครับอืมนะครับ กองทัพ ได้ขอความร่วมมืองดการบันทึกภาพนิ่ง นะคลิปเคลื่อนย้ายกำลังพลยุทโธปกรณ์หรือยานพาหนะ ทางทหารขนาดใหญ่นะครับเพื่อความมั่นคงของชาตินะ นะใครที่รักชาติก็อย่าไปเที่ยวถ่ายรูปทหารถ่ายอะไรต่างมาโพสต์นะ นะครับนะอืมนะครับก็ฝากด้วยด้วยนะครับ อืม พี่น้องประชาชนก็ ช่วยกันนะครับ ตรวจสอบบัญชีอินฟูด้วยนะครับเอ่อนะครับนะครับรับบริจาคกันเพลินนะ นะครับทหารเจ็บทหารป่วยอะไรต่างๆเนี่ยก็อย่าเป็นการฉวยโอกาสรับบริจาคกันอ่านะ ผมไม่เป็นกลางครับผมอยู่ข้างทหารไทยอภิชาติ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงไปเลยนะครับเพราะว่าทุกคนมีเสรีภาพไม่ต้องกลัวครับผมก็ไม่กลัวใครฮะ เอฟ ซี มีความเห็นต่างกับผมผมก็อ่านให้ฟังนะ นี่ครับคุณเคสขอบคุณ ทักษิณเออไม่เป็นไรใครเชียร์ก็เชียร์ไปนะครับใครไม่เชียร์ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเสรีภาพ นะครับเอ่อนะฮะเราสามารถแสดงความคิดเห็นได้ประเทศเราไม่ใช่กัมพูชาใครเห็นต่างแม่งถอนสัญชาติเลย นะจริงไหมครับเพราะฉะนั้นใครจะเข้าข้างทหารเข้าข้างเขมรใครจะเข้าข้างรัฐบาลเข้าข้างฝ่ายค้านเต็มที่เลยครับ ปากเป็นของท่านครับ นะปากเป็นของท่าน นะครับนะทหารไทยบาดเจ็บสองนายแล้วครับอ๋อไปเอามาจากไหนเนี่ย แนวหน้าปะทะอืมนะครับอืมเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้า นะครับอตอนนี้หลานฮุนเซนไปไหนเงียบจัง ไทยนี่รักสงบถึงเวลาลบไม่ขลาดรักทหารครับ นะครับอืมนะมีคนชื่อออฟก๊อฟบอกขอบคุณทักษิณเรื่องอะไรครับอ้าวใครที่ขอบคุณทักษิณช่วยบอกนะไปขอบคุณเขาทำไม อืมนะครับยิงกันแล้วครับตอนนี้นะ เออนะครับก็กล่าวหากันคุณยิงก่อนผมยิงก่อนโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาระบุกัมพูชาปฏิบัติการภายใต้การป้องกันตัวเอาว่ากันไป ว่ากันไป อืม นะครับกองทัพภาคที่สองแจ้งเกิดการปะทะตลอดแนวหน้าทั้งอาวุธปืนเล็กอาวุธหนักทหารไทยบาดเจ็บแล้วหนึ่งมีรายงานกัมพูชา ใช้ปืนใหญ่ยิงปราสาทตาเมือนทมเอ้า ก็ไหนบอกเองบอกว่าปราสาทนี้เป็นโบราณสถานแล้วมึงจะยิงทำไมล่ะครับ อันนี้ผมดูข่าวจาก พี พี ที วี เมื่อสามนาทีนะเอาปืนใหญ่มายิงปราสาทตาเมือนทม นะครับเอาแล้วเองยิงทำไมไหนบอกว่าเป็นสมบัติล้ำค่า นะเออนะครับเอยังไงยังไงกันนะ อืม ดูแปลกๆนะเว้ยไอการกระทำที่มันย้อนแย้งเนี่ย นะครับนะครับเหลี่ยมจัด นะครับเหลี่ยมจัด อ่อนข้อมานานแล้วจัดให้หนักหน่อยนะครับ จริงบอกของมึงแล้วยิงทำไมนะครับนี่แหละครับนะมันบอกว่าของมึงเอง แล้วยิงทำไมรายงานนะครับ นะครับเนี่ยยิงมาปราสาทตาเมือน นะครับมันอะไรกันนะไหนบอกว่าของมึงอ่ะ เออนะ เจ้าที่ฝ่ายไทยได้ล้อมลวดหนามหีบเพลงมาล้อมทางขึ้นบริเวณรอบปราสาท ตะโกนเจรจาหลีกเลี่ยงความขัดแย้งลดระดับสถานการณ์ มันจะบุกเข้ามาทำไมวันๆนะครับมันก็นะแปลกนะมันหาเรื่องจริงนะ พวกกัมพูชาเนี่ย เปิดก่อนได้เปรียบความผิดเกิดจากหลานฮุนเซนหรือเปล่าครับ เป็นกำลังใจให้กัมพูชามันขยันชี้แจง ใส่ร้ายประเทศไทยทั้งวันประเทศไทยแถลงน้อยไปหน่อย นะครับอยากให้แถลงมากขึ้นอ่านี่ความเห็นประชาชนนะ พี่เดเขาอ่านให้นะครับ อ่า นะเดชาไปเจรจาเลยอ่าได้ครับได้ครับคือผมไม่มีอำนาจ นะครับไม่มีอำนาจก็ เอ็น โอ เอ คุณช่วยไปเจรจานะ นะครับผมมีหน้าที่จัดรายการเปิดเปิดพื้นที่ให้พี่น้องประชาชนก็แสดงความคิดเห็นนะผมอ่านให้แล้วนะครับ นะครับอ่านให้แล้วนะครับดีขึ้นนะครับผมอ่านให้หมดอ่ะ อ่านะครับขอให้ทหารไทยปลอดภัยคุณอะไรวชิระ อ่าอืม นะครับยิงแล้วก็โยนว่าไทยยิง นะครับเพราะฉะนั้นก็ในภาวะสงครามเนี่ย ทุกคนมันก็ต่างที่จะใส่ร้ายซึ่งกันและกันใครผิดใครถูกผมไม่ทราบ นะครับทางตตนะครับว่าเราใช้ช่องสำรองคนอาจจะเบาบางหน่อยนะครับตอนนี้มาพันกว่าคนแล้วนะครับ นะทูตไทยในเขมรกลับกลับบ้านเราอย่างกลับแล้วครับ อย่าไปอยู่เลยประเทศมันเดี๋ยวมันก็จับตัวไปขังไว้ นะครับนะช่วยช่วยกันเปิดการมองเห็นต่อตอนะฮะเพราะเราใช้ช่องสำรองตอนนี้พันกว่าคนคนดูนะ นะครับนะช่องหลักเราก็โดนเมื่อวานนี้ปิวไป ช่องหลักช่องหลักปิวเฉพาะคลิปนะฮะช่องไม่ปิว นะครับไทยเสียเปรียบหรือเปล่าครับเพราะเอาข่าวอะไร มาเสนอทุกวันเขมรเลยรู้ความเคลื่อนไหวใช่ใช่นำเสนอข่าวต้องระวัง fake news เขมรมีทุกวัน เออนะทั้งปล่อยข่าวทั้งอะไรต่างๆนะครับทั้งวันฮะอืมนะฮะ คนไทยเป็นคนดีนะครับอืมนะครับนะ คนทำไม่ผิดคนผิดไม่ได้ทำกฎหมายไทย นะครับมีอะไรบ้างครับ อ่าเอาสทรทักษิณไปเจรจา นะครับไหนทักษิณบอกสนิทกับฮุนเซนสามสิบปี ทำไมบ้านเมืองเราเป็นแบบนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ต้องติดตามกันต่อไป นะครับ นะครับ วุ้นเส้น นะต้องตุยสถานเดียวอ๋อ นะครับ แอปแดงคนดูตอนนี้ก็ทั้งหมด ก็เกือบพันคนแล้วครับขอบคุณมากครับ นะครับนะครับทางทางแอปฟ้าก็หกร้อยหกสิบเจ็ดคนก็ เข้ามาเยอะๆมาแสดงความคิดเห็นกันตอนนี้ใครเปิดก่อนไม่มีความหมายแล้วครับใครชนะก็ได้ดินแดนไป นะครับก็เป็นกำลังใจนะพวกอินฟูพวกที่จะไปหาเรื่องหาราวเนี่ยถอยรถกลับนะครับทำคอนเทนต์หยุดได้แล้วครับ ทหารไทยเขาจะได้จะมีสมาธิ นะเขาจะได้มีสมาธินะนักการเมืองมาแล้วก็ไปแต่ประเทศไทยต้องอยู่ตลอดไป นะครับนะนะครับนะยิงขีปนาวุธจากเรือดำน้ำได้เลยเครื่องมีแต่เรือ นะครับอืมนะครับ <coughs> เบอร์คุณเดโทรหาไม่ได้โทรสำนักงานได้นะครับมีเบอร์ศูนย์สองอยู่นะครับ นะครับนะนะครับนะครับสองครอบครัวทะเลาะกันแท้ๆนะครับตระกูลชินวัตรกับตระกูลเฮนเนี่ยบ้านเมืองก็เลยวุ่นวาย นะครับรับบริจาคหนึ่งล้านจะเอาปืนใหญ่ไปจ่อเขมรพี่คิดว่าใช้ได้ไหมผมว่ามัน เป็นช่องทางที่มันดูแปลกๆนะ นะครับนะเขาจะลบจะอะไรกันเนี่ยไม่ต้องไปรับบริจาคนะทำคอนเทนต์รับบริจาคนี่ผมว่าพอนะ รัฐบาลเขามีงบประมาณเขาอยู่แล้วไม่ต้องไปนะครับ นะครับนะอย่าไปรับบริจาคนะ ขอให้ทหารไทยเปิดศึกรบเต็มรูปแบบนะครับ นะครับเราก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เสียชีวิตนะ นะผมอยากให้ใช้รถถังใช้ขีปนาวุธใช้เครื่องบินใช้โดรนนะทหารไทยอยู่ข้างหลัง เสียดายชีวิตคนใครไม่เคยไปรบก็คิดว่าแม่งก็เชียร์เข้าไป เชียร์เข้าไปเชียร์เข้าไปปรากฏถ้าเกิดตุยหมดนะบาดเจ็บขาขาด นะครับใครไม่ไปรบไม่รู้ นะ นะครับเพราะนั้นเราต้องเน้นเทคโนโลยี เน้นเน้นเครื่องบินหุ่นยนต์อะไรต่างเหมือนใน อเมริกาในในรัสเซียในอะไรเนี้ยก็เน้นโดรน นะครับใช้เทคโนโลยีนะครับเราจะต้องไม่ต้องเสียชีวิต จริงไหมครับพี่น้องครับ เขมรใช้จรวด เอ็ม พี ยี่สิบเอ็ด มาตกที่ศรีสะเกษเอาอะไรอ๋อ อืม นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง อนุมัติปืนใหญ่ยิงได้ในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่สอง นะครับสามสิบหกนาที นะครับอนุมัติปืนใหญ่ ยิงได้ในพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่สองนะครับมีรายงานกองทัพบกใช้ปืนใหญ่ยิงได้ในพื้นที่เฉพาะอืม อืมนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ติดตามข่าวข่าวสารเนี่ยต้องเป็นกำลังใจต้องเป็นกำลังใจ นะครับอืมนะครับนี่เขาบอกอะไรนี่ครับ เขมรเล่นหนักไม่สนประชาชนกัมพูชาใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ตกใส่ปราสาท โดน อะไรอะโดนตวน ใกล้เขตชุมชน นะครับแสดงว่าเขาไม่สนใจชีวิตคนเลยครับไอ้กัมพูชาเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวัง นะ ต้องระมัดระวังนะ เดี๋ยวดูนะสัญญาณมันยังไงกันแล้วนะ ทำไมจันทบุรียังเปิดด่านอยู่มันคนละโซนกันครับอันนั้นมันภาคตะวันออกอันนี้มันอีสานนะครับมีคนถามอินฟูอย่าฉวยโอกาสรับบริจาคอืมนะครับ นะครับนะฮะ นะฮะนะครับอย่าไปเชียร์อะไรเยอะต้อง นะครับอย่าไปกดดันทหารนะครับให้กำลังใจอย่างเดียวอย่ากดดันบางคนบอกไปไงลบเลยยิงเลยตาม นะส่งทหารไปเนี่ยมันไปไปไปตุยไปเสียชีวิตเพราะฉะนั้นเน้นเทคโนโลยี นะครับนะแล้วก็พวกที่ตอนนี้เปิดมูลนิธิอะไรรับบริจาคกันบานเลยนะครับอย่าฉวยโอกาสนะครับเราไม่ต้องไปรับบริจาคอะไรนะเขายังไม่ได้ต้องการ ทำไมไม่มีเครื่องบินสนับสนุนทางอากาศอ๋อนะนะครับก็แสดงความคิดเห็นกันนะ นะนะครับอ่า ถ้าจีนส่งโดรนยิงให้เขมรกรุงเทพก็ไม่รอดอ๋อนะอย่าไปยุยงทหารเยอะ นะครับเน้น เน้นอุปกรณ์เทคโนโลยี นะครับอืม มีอะไรบ้างครับ เอ่อนะครับนะครับสามวันจบคำพูดแม่ทัพภาคสองเคยพูดไว้ก่อนหน้านี้ ดังนั้นการรบกับเขมรดูที่ว่าสามวันจะจบไหม นะครับแม่ทัพภาคสองเคยพูดไว้นะ นะครับดูซิว่าสามวันจะจบจริงไหม ตอนนี้น้ำยืนเสียงปืนใหญ่ดังสนั่นหวั่นไหว นะ นะครับกองทัพไทยบอกว่ามีโดรนมีเครื่องบินรุ่นนั้นรุ่นนี้นะเราดูนะครับสามวันจบไหม <coughs> แม่ทัพภาคสองบอกสามวันจบ นะครับดูซิว่าจะจบไหมนะครับท่านรองนายกนั่งอืมนะครับว่าไงครับรองนายกไทยนะครับ เดี๋ยวทหารมันเจ็บอะไรเนี่ยนะก็ส่งมารักษาที่ประเทศไทย ส่งกิฟเพ่นไปก็จบนะครับอืมนะ นะครับบางคนบอกให้ยิงไปถึงพนมเปญเลยดีไหม นะครับนะก็เดี๋ยวดูนะครับสามวันจะจบไหมเพราะเราเคยพูดไว้ ปีนี้ทั้งปีก็ไม่จบนะครับนะ นะครับถ้าไม่จบเศรษฐกิจก็แย่ นะครับนะถ้ามันเศรษฐกิจจะแย่นะถ้ามันไม่จบไม่อะไรขึ้นมานี่เศรษฐกิจแย่เพราะอะไรเพราะพอมีข่าวปุ๊บแม่ข่าวมันไปทั่วโลกแล้วเขมรไทยปะทะใครแม่งจะมาเที่ยวประเทศ ใครจะมาลงทุนเศรษฐกิจต่างๆคนก็กักตุนสินค้าอะไรกันนะต่อไปเศรษฐกิจก็แย่ เช้าวันเสาร์เนี่ยผมเดินทางไปเวียดนามแล้วคงไม่ได้อยู่ประเทศไทยแต่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจ นะครับวันนี้ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ พี่น้องชาวทหารนะครับ สวัสดีคุณพิสิทธิ์ นะครับนะครับวิสิทธิ์นะครับเป็นนักข่าวแล้วก็ผู้รับเหมา